มันมาวิ่งตามทาง1 2 3 1 2 3กลับไปเอาเฮ้ยมึงมาลองอายุบ่ายอย่างนี้นี่โอ้ยวิ่งเรียนแล้วหลวงพ่อนั่งวิ่งนับนักเรียนป.1 ป.เตรียมว่ะ เอามึงจะมันดับไปตรงนี้หรอวะหลวงพ่อไม่อยากถูกเลขนี่มันเอา
โอ้
ว่า เอ้ามึงให้เลขกูก็จะเอาอยู่ตัวมันดอก ให้ก็เอาโลดพ่อถูกแท้ๆ1 2 3นี่ ก็องค์หนึ่งพอได้
วัน
ตัวกลับได้ที่นี่ ให้ 3ให้3
ค่ะ
2 1
งวดนั้นออกตัวใดบัดนี้ค่ะ
มันก็ออก1 2 3ตรงเลย
ป้าด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กรารนมัสการค่ะหลวง
นมัสการครับหลวงตานมัสการครับ
เจริญพรโยมเจริญพร เจริญพรโยม ทางมันเขาโอ้ยงามแท้ๆเลย เขาได้เขาดีไปเขา
งวดก้อนนี่เข่าติค่ะ
วัดเรือไปบางนี่นะวันที่16นี่เขา
ค่ะเป็นเลขมาตรสายค่ะหลวงตา
คำนวณเอา
เป็นเลขสูตรคำนวณ เข่าสองโตหรือเข่าสามโตค่ะ
สองตัวกับเขาสามตัวเขาตัวหมด
โอ้เข่าทั้งสามโตสองโต คือเสียดายแท้ค่ะทีมงานบ่ได้มาจักคนได้แม่นบ่ค่ะ
บ่ ถ้าซื้อได้ก็จะถูกอยู่แล้ว <laughs> บ่ซื้อ
ค่ะ
เดี๋ยวเราบ่ให้เล่นเนาะ
เข้าสามโตก็เข้าสองโตก็เข้าบ่ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็ที่เขาคือเก่าตัว
สาธุเนาะค่ะงวดนี้เขาคือเก่าสั่นหลวงตาว่า
มีเลขหลายชุดบ่ครับหลวงตา
บ่ ก็นี่แหละก็แค่นี้แหละนี่
ให้น้อยๆบ่ครับ ครับ
ค่ะ ส่วนมากเป็นเลขคำนวณมีนิมิตฝันเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็ได้เป็นสามตัว บางทีก็ฝัน
วันนี้หลวงตาฝันบ่จ้า
บ่บ่ทันฝัน
บ่ท่านฝันมีแต่คำนวณบ่ค่ะ
แต่ฝันก็ได้แต่สามตัว
คันฝันนี่สิเป็นสามโตเลย
เป็นเด็กหน่อยมาให้เป็น คนในบ้านในโดนนี่แหละเขาดูกันเจ้าสาเป็นงู
ค่ะ ค่ะ
เป็นงูเป็นอันนั้นทุกอย่างแหละทำให้ดูเห็น
ค่ะภูมิวัดนี่ตะกี้เป็นปราสาทบ่ค่ะ
ภาษา
เป็นปราสาท
เจ้าอย่าถามว่าผีมีบ่เดี๋ยวจะถามเลย มานั่งตรงอยู่ตรงนี้อ้าว
หือ
ใช่เลย
ว่านางตรงอยู่นี่ว่าซั่นหลวงตาว่า
มาซอเพิ่นบ่ได้เด้
อ๋อ
บ่มีไอ้ดอกไหลลุบตับแล้วก็เรียนลุยไปหายโดด
อ๋อ
บ่ครับ ก็นี่เห็นเป็นตัวเลยบ่ครับ
โอ้ยเป็นงูลงมาลูตุบเปิดหายเลยแล้ว
เป็นงูใหญ่ มีเบิ่งแต่ต้นไม้เพิ่น
พอตกลงมาแล้วบ่เห็นเลยแม่นบ่ค่ะ
พอเรียไปแล้วหายเลย
แต่ว่าคือเห็นมีเป็นปั้น จะปั้นหยังน่ะค่ะหลวงตา
ที่ปั่นพญานาค
จะปั้นพญานาค
เราก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อเพิ่นอยู่หันเลยแม่นบ่ค่ะ
มาปั่นต่อปากถ้ำเพิ่น
ตรงนี้เป็นปากถ้ำ
เป็นนิมิต ฝันเห็นเพิ่นบ่ครับ
ฝัน <coughs> ก็ที่ฝันนี่ก็ แต่ชาติก่อนเคยไปเกี่ยวกันก็พ่อพญานาค
ค่ะ
ก็ได้ไปเป็นลูกพญานาคอยู่ 4-5 ชาตินี่ตัว
อ๋อ
มาบวชแล้วเพิ่นมาตามมา
ค่ะ
เพิ่นตามสิมาอยู่นำบ่ค่ะ
มันเป็นเมียงบาดาลอยู่นั่นนี่เด้อ หมู่ลูกหลานก็เล่นน้ำเต็มอยู่ใต้เมืองบาดาลแต่สวด
อ๋อตรงที่ หลวงตาปั้นพญานาคไว้นั่นเนาะจ้ะเป็นปากถ้ำเพิ่นนั่นบ่ค่ะ
ปากถ้ำ แต่ลงไปดูหดหมดแล้วนี่เมืองบาดาลเพิ่นหมดแล้วในมันนิมิตนะ
ในนิมิตของหลวงตาเนาะค่ะ
ไปลงไปเลยบ่หลวงปู่
ลงไปเลยลงไป
เป็นยังไงบ้างหลวงปู่เล่าให้ฟังหน่อยบ่ตอนลงไป
กดลงไปมันจะชันลงไปงั้นนี่มันจะเป็นขั้นบันไดลงไปมีแต่ทองเป็นขั้นลงไป ชันลิกลงไปเลย
มีแต่ทอง
อ๋อไปเจอมีแต่ทอง
ไปถึง ระหว่างกลาง ลงไปไกลจะถึงน้ำพ่อเพิ่นสินอนอยู่ข้างๆด้านซ้าย หมู่ลูกหลานเพิ่นก็เล่นน้ำไหลต่ำๆไหลลงไป ลงไปนู่นแหละ แม่น้ำโขงนั่นแหละ พอพื้นเพชรทองเลยโอ้ยเหลี่ยมระยาบระยาบ คอลอยกระเดียโอ้ยแต่สดๆ <laughs> แต่ว่าพ่อไปให้จับของเขา
อ๋อในเมืองในวังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
<laughs> เพิ่นห่วง
เพิ่นมาให้จับ
บ่ให้จับอย่าไปจับของเขาให้เบิ่งซื่อๆ
ให้เบิ่งซื่อๆบ่ค่ะ
แต่อีตอนลงไปทีหลังนี่ปัดไปพ่อไม่อยู่พ่อไป คำชะโนด อยู่แต่หมู่ลูกกับหลานแตกเบิ่มเบิ่มอยู่
แสดงว่าฟันบ่อยนะเกี่ยวกับ
เห็นลงลูกลงไปแล้วก็มันได้ก็ดีอกดีใจขึ้นมา อ้าวอยากได้ศีลได้พรมารับเอาศีลได้พรเด้อว่าก็พากันรัตนาเอาเด้อว่า มันก็รัตนาเอาก็ให้ศีลได้พรแล้วก็ลากลับ ออกกลับ
แล้วตัวเลขหลวงพ่อถ้าฝันแบบยังไงถ้าฝันแบบนี้เลยบ่
ถ้าฝันนะ
ครับ
ก็จะมีเด็กน้อยในวัดนี่บอก
เป็นเด็กน้อยแม่นบ่ค่ะส่วนมาก
อ๋อเป็นง่อยบอก
กันป.1 ป.เตรียมนี่แหละ มันจะวิ่งนับ1 2 3 1 2 3 1 2 3
แล้วงวดที่แล้วเนี่ย่
นี ปีที่บวชที่แรกเด่น
ตั้งแต่หลวงตาบวชที่แรก เด็กน้อยจะแล่นไป
ได้ เดือนหนึ่ง มันมาวิ่งตามทาง1 2 3 1 2 3กลับไปเอาเฮ้ยมึงมาลองอายุบ่ายอยู่นี่ โอ้ยวิ่งเรียนแล้วหลวงพ่อนั่งวิ่งนับนักเรียนป.1 ป.เตรียมว่ะ เอาเมื่อกี้มันดับไปตรงนี้แล้วว่ะโอ้หลวงพ่อไม่อยากถูกเลขนี่มันเอา
โอ
เอาละ
้
<laughs> ว่าเอ้ามึงให้เลขกูก็จะเอาอยู่ตัวมันดอก ให้ก็เอาโลดพ่อถูกแท้ๆ1 2 3นี่ว่ะ
วัน
ก็องค์หนึ่งพอได้ ตัวกลับได้ที่นี่ ให้ 3ให้3
ค่ะ
2 1
งวดนั้นออกตัวใดบัดนี้ค่ะ
มันก็ออก1 2 3ตรงเลย
ป้าด
<laughs>
เป็นเด็กน้อยแล่นเล่นหลวงตาก็เลยไปท้วงว่า มาแล่นอีหยังอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
เออ
เพิ่นได้ว่าจังใดก็จ้า
เพิ่นก็ว่ามันก็ว่า ให้เลขหลวงพ่อตัวว่า เด็กน้อยพอเตรียมว่า ฮัดท่องเด็กสุดเด็กก็ได้
เด็กน้อยนี่แม่นผีคือแม่น
อุ้ย
โอ้
เดี๋ยวบอกเงี้ย
พี่สาวอยู่คอนบุรีนี่นะ
โอ้ย
โทรมานี่ ฉันกดหลับปั๊บนี่ไม่จำเลยละหลับโทรศัพท์หูนถึงบ้าน
อืม
พี่สาวได้บอกโอ้ยหลวงพี่เอ้ย <laughs> ฉันไม่กล้ารับแล้วพันนะวะ มันหลายโพด
โทรมายามใดหลวงตาเพิ่นได้รับเลย
ว่าหลวงพ่อกดปั๊บนี่มันจะพากันหลับ
โอ้เสียงแทรกเสียงแทรก
เว้าก่อนเลย
บอกก่อนเลย ทางนู้นก็ตื่นแต่ตัวเนาะแม่นอะไรแล้วว่าว่าเจ้าว่าโอ้ยมีงานนี่ว่าบ่แล้วอ่ะ
ตรงนี้แต่ก่อนเป็นปราสาทติหลวงตา
มันก็เป็นชาเลยถือว่านี่มีร่างง่ายจังเลย
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปราสาทอยู่ ยังบ่ได้ล้างบ่
บ่ต้องล่างดอก
บ่ต้องล้าง
อยู่กับผีสนุกอยู่
โอ้
ว่าเป็นสนุกนะ
สนุก
เอ้า
สนุก
อยากให้เห็นอะไรก็เห็นหมดดอก
หลวงตาเราชินแล้วเราบ่ย่านเนาะ
ยามกลางคืนก็นอนอยู่นี่แหละนี่มันร้อนอีกไหม บ่นอนนี่ก็นู่นกุดล่าง หาวันเย็นๆหานอน
อยู่กับผีสนุกหลวงตา
ครับ
ทำไหนมันล่ามันเนี่ยอะไรทำตรงไหนก็ปูเสียก็นอนหลุดเด้ไล่ยุ่งอีกเด้อบันดอก
บอกผีอะไรอยู่อีก
<laughs> ยุ่งหลายๆเดี๋ยวบ่มาไกลแล้วมันฟังอะไรเอา
โอ้ดีดีตัวละเนาะสันหลวงตา
ลุกขึ้นว่ามันจะกัดแดงตึงไม่มีเลยแล้ว
นั่นผีอะไรยุ่งให้ตัว
<laughs> พี่อะไรยุ่งให้
ยุ่งอีกโอ้
ผีไล่ยุง
เออ
เอา บัดนี้มาเรื่อง
คันเราโอ้มันยาวโพด
ค่ะ
มาเรื่องตัวเลขสูตรของหลวงตาบัดนี้ งวดบ่หันพวกผมบ่ได้มาตาม
เดี๋ยวเราจับให้เลย
ไปจับไปเลยเนาะ
มัน
อาจารย์เตรียมเขียนอาจารย์
ขึ้น ขึ้น
รวมกันเขาทั้งสองตัวทั้งสามตัว
งวดบ่ได้มาไหน โอ้
ก็เขาตั้ง3ตัวเนี่ย873เนาะ
873
โอ้แปะงวดก่อน873
หมดวันที่16เดี๋ยวไปนี่เลย นี่37น่ะ
73ครับ
873
แม่นแม่น873เพิ่นเขียนไว้ เขียนแล้วก็มาไล่เอานี่ จักจะให้ตัวไหนเด้อ จะได้ตัวไหน
ฮะ
จะได้ตัวไหน
สิถ้าผมเอาเลขผมจะเอาเท้าเลขอื้อฮือหรอ
ผมมี
เอา
หลวงตาเลือกโลก
ตามเลือก
เด็กสองตัวนี่มันจะมา
หลวงตาบอกเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเขียนทางนี้ครับ
เจ้าบัญชีมีอยู่ครับในรอที่จะเขียนนะ
มีคนรอเขียนอยู่นะครับ
จ้องที่จะเขียนนะโอ้โหเนี่ย
หลวงตานะครับ
หลวงตาจ่อง
หลวงตาจ่อง
หลวงปู่จ่องหลวงตาจ่อง
จอจอจองจองไม่เอกจ่อง
พี่น้องลุ้นเด้อครับเด้อพี่น้อง
จอ
ขอลุ้นเด้อครับเด้อ
จองเอกจ่อง
มันจะเป็นก็มากะมาจะมากงกะเหล็กหลวงพ่อไปขอเป็นนั่นแหละว่าบ่ก็บ่มากงนะกงอยู่เด้อ มันเลขไปจุดธูปขอเพิ่นมันก็ได้529
อันใดก็หลวงตา
529
ไปจุดธูปขอเพิ่นได้529
อ่ะจุดธูป
เลขทูบ529
ให้
มันก็เข้าอยู่ดีล่ะ
เอาว่าตัวนี้เอาบ่
จะเข้ากับสูตร
มันเข้าอยู่ดี
เอา
เขากับสูตรอยู่ติ
เออ529
เอาเขียนเลย529
29
เลขทูบ
เลขทูบเขากับเลขสูตรเราพอ
29ส่วนเลขสูตรเดี๋ยวให้หลวงตาจับให้
เลขสูตร
เดี๋ยวค่อยเขียนไหมอันนี้เอาเลขทูบก้อนเนาะ529แต่ว่าเราว่าตรงกับสูตรเราอยู่เด้เราเขียนสูตรหนึ่งชิ้นเลขสูตร
โอ้ยเดี๋ยว
นี่ละตัวนี้เราไปจัง
กูบ่เอานี่ละ
บ่เอา
เอาผู้ใดเขาว่าติดตามให้โชคมาทุกคนเด้อ
ภูมิผีเฮียน
ภูมิผีเฮียนนั่งถือ
ขอโชคภูมิผีเฮียน
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิให้3โตเฮ็ดได้บ่เนี่ย
ให้ไหวรู้
เมื่อกี้ว่าอันหลวงตาว่าอันก็ที่ไปขอกับหลวงปู่ยังก็มึงเลยกูปวดมันดิ
โอ้ยมุม
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ